นี่มันโรงหนังนี่นา โอ้ แต่ว่า อุ๊ย เอ้า ประตูทางเข้าก็ต้องปิดเลเซอร์ขนาดนี้อะ เฮ้ย จะบ้าตาย นี่สิมาเบิ่งหนังธี่หยด 2 เด้นี่ อ้าว แล้วมาปิดดักลูกค้าสิ มันหมายความว่าจั่งใดเนี่ย โอ้ โอ้ ป้องกันหนาแน่นขนาดนี้ เดาไม่ยาก นี่มันโรงหนังสยองขวัญครับผม เฮ้ย แล้วเฮาสิออกไปจั่งใดล่ะบัดนี้ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าไปหม่องใดนี่มีแต่เจอแปลกๆ เจอเรื่องแปลกๆ ประหลาดมากมายครับ นี่เฮาแจ้งตำรวจบ่ว่าจะกี่รอบกี่รอบแล้ว และหม่องนี้เป็นสถานที่ที่น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญที่สุด ต่อให้สถานที่น่ากลัวแค่ไหน แต่ฉันก็ไม่ย่อท้อและฉันก็ไม่กลัวค่ะ เต้นโชว์เลยค่ะ เออ เลิศ เลิศ สับ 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 คนนี้ไม่กลัวอะไรเลยนะฮะทุกคน เต้นเฉยเลย โอเคครับ ในครั้งนี้ครับทุกคน เฮาก็มาอยู่กันในแมปของ Jerry Theater Run ครับผม ซึ่งเป็นการหลบหนีออกจากโรงหนังแห่งหนึ่งนะครับเนาะ ที่มีความสยองขวัญนิดหน่อยนะครับเนาะ ในครั้งนี้ผมก็พาทุกคนมาเบิ่งธี่หยด 2 ในโรงภาพยนตร์ครับ ซึ่งต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้น่ากลัวมากครับผม ต้องลองไปเบิ่งกันครับ โอเค เป็นว่าเดี๋ยวเฮามาลองหนีออกจากสถานที่นี้กันดีกว่าครับทุกคน ว่าการหนีออกจากโรงหนังเนี่ย มันจะมีออบบี้น่าสนุกขนาดไหนนะครับเนาะ โอเค เพื่อบ่ให้การเสียเวลาครับ ไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย โดยข้ามลูกบอลนี้เพื่อ อ้าว ยังไม่ได้ข้ามเลย ชวบ หลบหลีก จึ๊บ ในข้างๆ เฮาครับ รู้สึกว่าสิมีคนที่กำลังหาทางออกเหมือนเฮาอยู่ แต่ติดเชื้อซอมบี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เฮ้ย ฉันจะออกที่นี่มากเลย ฉันด้วย โอ้โห สยองขวัญมาก และบริเวณนี้ครับ รู้สึกว่าที่มีตู้เกมอาร์เคด แล้วก็เกมในตำนานครับ อย่างเกมนี้ครับผม ซึ่งเป็นเกมในยุค 90 โอ้โห มันยังอยู่อยู่ติ โอเค อ้าว ไปบ่ได้ครับผม เฮาต้องมากดหม่องนี้ จึ๊บ เออ เลิศ จากนั้นครับผม ทำการกระโดดไป และหม่องนี้ครับ ก็คือเฮาต้องเก็บป๊อปคอร์นให้ได้ทั้งเบิด 50 อันนะครับเนาะ อันนี้บ่รู้ว่าเก็บไปเพื่อหยัง น่าจะเป็นเกมการไปปลดล็อกนู่นปลดล็อกนี่ปลดล็อกนั่นก็ได้นะครับทุกคน ตู้แต่ละตู้นี่ต้องบอกว่าสวยงามมากครับผม เอ้ย แล้วหม่องนี้ครับ รู้สึกว่าสิมีสายไฟหม่องนี้ครับผม เป็นสายไฟหลากสีนะครับเนาะ จากนั้นครับ พ้อเสมหะผู้ใดมันเรี่ยราดอยู่นี่ โอ้โห เขียวปี๋ ทั้งขี้ ทั้งขี้มูก เอ้ย จังหวะนี้ครับ รู้สึกว่าเขาเลยเฮาข้ามไปหม่องนี้ครับผม อันนี้จะเป็นน้ำสารเคมีที่มันระเนระนาดหม่องนี้ครับ แล้วก็มีทีวีที่บ่มีสัญญาณวางอยู่นี่ครับผม และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็สิหนีบ่พ้นเรื่องนี้ครับผม นี่เลย ผู้ใดมานอนเอเหล่อยู่หม่องนี้ เฮ้ย พี่ ตื่น ตื่น ไม่ตื่นแล้ว สลบแล้ว โอ้โห สลบย้อนอะไรเนี่ย สงสัยสิเบิ่งหนังผีหลายเลยสลบก่อน โอเคครับ เดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปใน โอ้โห ภายในนี้ครับ รู้สึกว่าเฮาสิเข้าภายในโรงหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างกับ Backroom แฮะ แล้วก็ Liminal Space อุ้ย อันนี้โรงภาพยนตร์โรงที่ 1 เข้าไปบ่ได้ครับผม รู้สึกว่าเขากำลังเบิ่งหนังสยองขวัญอยู่เป็นแท้แน่นอน จังหวะนี้ครับ ทำการกระโดดข้ามนี้ไป โดยที่ต้องระวังข้างล่างครับผม โอ้โห อีกแล้ว ค่อนข้างที่จะลื่น ค่อนข้างที่จะลื่น อื้อหือ ทุกคน เฮาต้องกระโดดดีๆ บ่งั้นแล้วก็ตรงนี้เฮามีความลื่นนิดหน่อย เอาละ จังหวะนี้ครับ รู้สึกว่าฝั่งนั้นไปบ่ได้ครับผม มีซอมบี้อยู่สามตัวดักทางเฮาไว้ สิ่งที่เฮาต้องไปก็คือไปฝั่งทางด้านซ้ายมือ โดยสิมีหน้าเสมหะอีกเช่นเคยครับ กระโดดข้ามไปครับผม ค่อนข้างที่สิง่ายนิดหน่อย แต่ว่าก็ต้องระวังครับผม เอาละ ประตูฝั่งนี้ก็น่าจะใช้กุญแจล็อกไว้อย่างแน่นหนา เหลือแค่ประตูทางนี้ทางเดียว สิ่งที่พลาดบ่ได้คือการเก็บป๊อปคอร์นครับผม บ่รู้ว่าเก็บเพื่อหยัง แต่ที่แน่ๆเก็บไปก่อน เอาละ เข้ามาในห้องน้ำครับผม แล้วก็ต้องไปกดปุ่มนี่ เพื่อที่สิเป็นกระแสทางออก อะเดะ เฮ้ย เฮาต้องไปฝั่งใดกันแน่นี่ อ๋อ เฮาต้องเอากล่องนี่ไปเรียงไว้หม่องนี้ครับ แล้วเฮาก็ต้องไปกดปุ่มข้างเทิงนะ คิดว่า เอาละ ทำการเอากล่องไปเรียงกันข้างเทิงกันดีกว่าครับผม เพื่อที่สิไปเปิดกระแสไฟฟ้าหม่องกรงนี้ครับ เพื่อที่สิเปิดได้นะครับเนาะ เอาละ เหลือกล่องสุดท้ายครับ กล่องสุดท้ายอยู่หม่องมุมนี้ครับผม จึ๊บ เอ้ย แล้วได้ป๊อปคอร์นไปหนึ่งครับผม เป็นทั้งหมดเจ็ด เอาละ ทำการขึ้นไปข้างเทิง กดปุ่มนิดนึง เออ เลิศ จากนั้นครับ กรงหม่องทางที่เฮาสิเข้าไปบ่ได้ตอนแรกก็เปิดได้เป็นที่เรียบร้อย จังหวะนี้ครับ เข้าไปข้างในรู้สึกว่าภายในนี้สิเป็นท่อระบายแอร์ครับผม ท่อระบายอากาศนะครับเนาะ ในห้างเขาสิมีแบบพวกแบบท่ออิหยังแปลกๆจั่งซี้มากมายเลยครับผม เอาละ ผมคิดว่าประตูทางนี้ต้องเป็นทางออกแท้แน่นอน เฮาต้องทำการขึ้นไปหม่องนี้ก่อนครับ อะจึ๊บ แบบนี้ อะจึ๊บ จากนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือ นี่เลย ลมพิษครับผม เมื่อเฮาโดนลมนี่ครับ เฮาสิมีอาการเป็นลมวิงเวียนนิดหน่อยนะครับเนาะ เฮาต้องระวังอย่าให้โดนนี่เด็ดขาด อะจึ๊บ เลิศ จากนั้นรู้สึกว่าประตูพวกนี้สิเข้าไปบ่ได้ดอก <laughs> นี่ล่ะ เฮาต้องเข้าเป็นท่อนี่เหมือนเดิมเลยทุกคน แล้วก็ท่อบางทีอาจสิบ่ได้ซับซ้อนนะครับเนาะ บ่ได้เขาวงกตก็เป็นเรื่องง่ายอยู่นะครับเนาะ โอเค ป๊อปคอร์นเฮาได้ไปทั้งเบิดเก้าอันแล้วครับผม โอเค ลงมาครับผม รู้สึกว่าเฮาสิเอา ว่าหั้นก็มาอยู่พี้อยู่ ตอนเฮามานี่ครับผม ซอมบี้มันมาอยู่พี้ มันเพราะพี้ ซอมบี้มันอยู่พุ้น ยังไงเนี่ย เอ้ย มันน่าจะเป็นพื้นที่ลวงตาหรือเปล่า เข้ามาพี่ เข้ามา เข้ามาไม่ได้ เดี๋ยวฉันอ้อมไปทางนี้แล้วกัน โอเค งั้น โอ้โหย โอ้ย ฉันดูหนังผีฉันตกใจมากเลย ฉันไม่เข้าโรงภาพยนตร์โรงสีหรอก ฉันขอนั่งกินป๊อปคอร์นอยู่หน้านี้เลยละกัน เอา เข้ามาเสียเงินเฉยๆ งั้นขอป๊อปคอร์น ชึบ นี่ เฮ้ย เอาป๊อปคอร์นฉันขึ้นมานะเฟ้ย ไม่มีทางหรอก ชึบ ขอหน่อยละกัน โอเค ได้ป๊อปคอร์นมาแล้วนะฮะทุกคน และก็เอาตัวป๊อปคอร์นมาหมดเลย ชึบ มันเอายากแท้วะ ชึบ แบบนี้ จากนั้นครับผม ลงท่อนี้ครับ วู้ ข้างใต้ครับผม รู้สึกว่า อุ้ย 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 อะไรเนี่ย ความเร็ว What? ความเร็ว ความเร็วสิครับ ไปได้หมดแหละ จื้อ พอต้องค่อยๆ ไปครับผม นี่ แบบนี้ โอ้ย ทางค่อนข้างที่จะเลี้ยวเล็กเลี้ยวแหลม อะจื๊บ นี่ นี่ โอ้โห เป็นการไต่แบบรวดเร็วแล้วก็บ่พลาดตกพร้อม สุดยอดว่ะ ปกตินี่คันผมแล่นนะ ตกละบาดนี้ <laughs> แล้วก็หัวร้อนพร้อม โอเคครับ เข้ามาหม่องนี้ครับผม รู้สึกว่าภายในนี้ครับ สิเป็นท่อแบบควบคุมอากาศไปเลยนะทุกคนนะ และสิ่งที่ต้องระวังก็คือหม่องนี้แหละ ถึงจะตายแต่ก็เริ่มใหม่ได้นะจ๊ะ ชึบ เราต้องระวังหม่องนี้ค่อนข้างที่สิเป่าลมเร็วมากๆ เฮ้ย มันจะบ้าหรือไง มันเป่าเร็วมาก ให้ฉันมีโอกาสข้ามไปก่อน จึ๊บ นี่ แบบนี้ครับผม อันนี้มันมาบอกจุดเซฟได้ว่าจุดเซฟอยู่จุดใด จุดใด เอาละ กระโดดข้ามหม่องนี้ไปครับ ชึบ ชึบ อุ้ย และสิ่งที่ไม่พลาดก็คือตรงนี้ครับผม มีอาการแลกนิดหน่อย มีอาการแลกนิดหน่อย นี่ ได้ป๊อปคอร์นไปหนึ่งครับผม เป็น 17 แล้ว เอาละ มาหม่องเก่าจุดเดิม เพิ่มเติมก็คือต้องระวังหม่องนี้ครับ อย่าให้ตกเด็ดขาด มันลื่นนะทุกคน เวลาเฮาเล่น เวลาเฮากระโดดนี่มันสิลื่น ลื่น ลื่น ลื่นเลยอะ เอาละ ขึ้นมาข้างเทิงครับ รู้สึกว่าหม่องเนี้ยสิออกแบบไปด้วยธีมความเป็นอิฐ เป็นอิฐนะครับเนาะ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบท่อระบายอากาศแล้ว มันน่าจะเป็นท่อระบายน้ำนะครับเนาะ โซนท่อระบายน้ำครับผม เอาละ เข้าประตูฝั่งนี้ครับ ข้างในครับผมก็ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์เหมือนเดิมครับ เป็นโรงภาพยนตร์ที่ 8 ที่ 7 ที่ 6 นะครับเนาะ เอ๊ะ ทางโล่งๆ แบบนี้ มีตัวอะไรไล่มาหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีสินะ เอาละ รู้สึกว่าเขาสิให้เข้ามาในโรงนี่ โอ้ย ทุกคน มีแว่นตาเบิ่งหนังพร้อม เย็ด อย่างสวยอะ แล้วก็คงไม่พลาดเรื่องนี้แน่ นี่ มีคนนอนตายอีกแล้ว เอาละครับ มาหม่องนี้ครับ เย้ เข้ามาในหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห อุ๊ย อุ๊ย อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ย นี่เฮาเข้ามาอยู่ในภาพยนตร์บ่นี่ What? และนี่คือสถานที่ใดกันแน่ โอ้โห รู้สึกว่าหม่องนี้จะเป็นห้องขังแท้แน่นอนครับ เฮ้ย มีคนเขียนว่าครั้งที่ 3 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 2 รู้สึกว่าน่าจะเป็น เขาเอิ้นว่าหยังวะ คนที่อยู่ในคุกเนี่ย พยายามสิเขียนแบบวันที่ที่สิออกจากคุกอะ โอเคครับ รู้สึกว่าเขาไม่ได้หนีทีมเราแล้ว และข้างหน้านี่ครับ รู้สึกว่าสิไปบ่ได้ครับผม มีมืออิหยังก็บ่รู้ยื่นออกมา มีกระจกแตกพร้อม หยิบค้อนไปเลยครับผม เพื่อที่จะไปทุบฝั่งนี้ครับ ทุบ ทุบมัน ทุบมัน นี่ เรียบร้อย เอาละ ภายในนี้ครับ รู้สึกว่าจะเป็นถ้ำ แล้วก็บ่เป็นถ้ำก็เป็นเหมืองนะทุกคนนะ เอาละ เข้ามาหม่องนี้ครับ แล้วต้องระวัง ระวังอันนี้ด้วย โอ้ย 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 มันมาเร็วมาก มันมาเร็วมาก เฮ้ย มันจะบ้าตายรายวัน แล้วก็มีรอยแยกด้วยแฮะ โอ้ น่ากลัวมากๆ เอาละ เข้าไปแบบรวดเร็วเลยครับ โอเค จากนั้นครับ มาพ้ออันนี้ โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย อุ้ย คันโดนทีนะ ตายเลยทุกคนผมบอก เอาละ ข้ามไปแบบรวดเร็วก่อนเลยอันดับแรก ชึบ อุ้ย ตกใจหมด เฮ้ย ไม่ต้องตกใจค่ะ ฉันเองค่ะ เอาล่ะ เดินหน้าต่อไปกันดีกว่า เล่นแมปนี้ทีไรเจอเจ๊แบบทรงแบบนี้ทุกทีเลยนะเนี่ย เอาละ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเซลล์ที่ 1 ห้องขังที่ 1 แต่เฮาเข้าไปบ่ได้ เฮาต้องไปจุดๆ นี้ครับ อึบ ชึบ เออ แล้วก็ข้ามโซนลาวานะครับนะทุกคน เอาละ สิ่งที่อย่าพลาดเลยคือการดึงคันโยก เห็นหยังบ่รู้ดึงไปก่อนตอนนี้ ชึบ แบบนี้ ชึบ เออ อันนี้เป็นลิฟต์หรือเปล่า น่าจะแม่นนะทุกคนนะ บางทีผมก็คิดว่าน่าจะเป็นกรงขัง เอาละ ข้ามมาหม่องนี้ครับผม รู้สึกว่าเขาจะให้เราขึ้นไปหม่องนี้ เออ เลิศ จากนั้นดึงคันโยกที่ 2 ปั๊บ และลูกศรก็ชี้ไปหม่องเก่า ก็คือจุดนี้ครับ สิให้เฮาเข้าคุกหรือเปล่าวะ บ่น่าแม่นหรือยังไงอะ ยังไง อ๋อ ลิฟต์ โอ้โห ลิฟต์แบบโบราณมากเลยนะเนี่ย เหมือนยุค 90 บ่ 90 ละ ผมว่ายุคแบบยุคกลาง <laughs> แบบพวกยุคไททานิกอะ เรือไททานิกที่มันแบบใช้ลิฟต์กงซี้ขึ้น โอเคครับ อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้ย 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 ฉันเจอมันแล้ว มันเข้ามาที่นี่ได้ โอ้ my god เฮาต้องตีมันครับผม เอื้อ เอื้อ โอ้โห เลือดมันลดเร็วมาก ไม่เพียงแค่เลือดมันนะ เลือดเราลดด้วย เอาละ สิ่งที่เฮาต้องฆ่ามันทั้งหมด ตอนนี้อยู่ที่สาม โอ้โห ในประตูทางนั้นบ่ ชึบ ชึบ ฆ่าได้คนละ เหลืออีกสอง เหลืออีกสอง โอ้โห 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 ทุกคน มันโคตรเจ็บอะ เวลามันตีเฮาอะ เฮือ เฮือ นี่ โอ้โห ดูเลือด เฮือ ถึงจะได้ดาบสามดาบ ฉันขอลองแก้มือใหม่ มาสิจ๊ะ จะสู้เหรอ ชึบ ฟาด ฟาดมัน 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 อะ ชึบ ตายไหม ตาย ต่อยมันตายมันก็ซัมมอนออกมาได้ครับผม เอาละ เจอทางออกแล้วครับผม คิดจะออกไปอย่างนั้นเหรอ ไม่ ฉันฆ่าแกซะดีๆ ไม่มีทางหรอก ชึบ นี่ เข้ามาในห้องนี้ที่รอแล้วครับผม โอ้ ได้ดาบแต่ว่าสามดาบเลยวะ เอาละ ขึ้นไปบนบันไดนี้ครับ ซึ่งบันไดนี้ที่มีอุปสรรคเลยก็คือ มันสิบ่ต่อเนื่อง มันสิมีแบบขาดๆ แน่สิเนาะ บางทีแมปนี่อาจจะแหลกนิดหน่อย ทุกคนต้องระวังด้วย อะ ชึบ แบบนี้ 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 เออ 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 ใจเย็นๆ นะ โอ้โห ตายแล้ว แม่งกำลังกระโดด ชึบ ชึบ หูย รอดแบบหวุดหวิด เอาละ เข้ามาภายในลิฟต์ครับ รู้สึกว่าลิฟต์นี่สิถูกใช้งานบ่ได้ครับผม โอ้โห เอาจริงๆ ออกแบบมาสมจริงมากๆ เลย เอาละ ขึ้นมาหม่องนี้ครับผม อันนี้คือเฮาอยู่เทิงลิฟต์นะครับ โอ้โห ตกอีกแล้ว ขนาดได้ง่ายนะเนี่ย ลองแก้มือใหม่ กระโดดแบบนี้เพื่อความปลอดภัย และลิฟต์ตรงนี้ครับ เป็นลิฟต์ที่เข้ามาได้ เย้ แล้วเจอกับ เฮ้ย ฉันได้ยินว่าจะมีคนเข้ามาดูหนังธี่หยด 2 นะเนี่ย แต่มันรู้ไหมว่าโรงหนังของเราเนี่ย มันน่ากลัวขนาดไหน เพราะว่าวันดีคืนดี คนที่เข้ามาดูหนังในโรงแห่งนี้นั้นนะ จะต้องเจอจุดจบ ก็คือเราจะเอาพวกมันไปเป็นซอมบี้ยังไงล่ะ แกคิดอะไรอยู่ ไอ้ตำรวจบ้า ฉันเห็นมันแล้ว จะฟาดแล้วนะทีนี้ โอ้โหย โอ้โหย ก่อนจะฟาดฉันขอป๊อปคอร์นก่อน ขอป๊อปคอร์นก่อน อึ๊บ มือ ของซื้อก็ไม่ซื้อ ทุย จะเรียกว่าอะไรดี ของซื้อ ของกิน ทุย <laughs> คนพากย์ คนพากย์ เดี๋ยว คิดบทไปก่อน ของฟรีกินได้หมดมื้อ ของซื้อหมดมื้อก็ไม่กิน เออ โอ้ แหลกมาก แหลกมาก จำบทได้แล้วทุกคน เออ บางหันจำบทบ่ได้วะ เอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะนะ ของซื้อหมดมื้อก็บ่กิน ของฟรีนี่กินเบิดมื้อ เออ เอาละ ข้ามไปข้างทองนี่ครับ อันนี้เป็นจุดเก่าจุดเดิมนะ เหมือนเคยเล่นแมปหนึ่งมาแล้วอะ เออ มันอาจจะเป็นแบบวิดีโอเก่าของแมปแบบหนึ่งในโรบล็อกนะครับเนาะ เขาอาจจะแบบเอามาปนเปกันในแมปแบบนี้ ประมาณนี้ แต่ว่าข้อดีก็คือท่อระบายอากาศเนี่ย มันบ่ค่อยซับซ้อนนะครับเนาะ เป็นเขาวงกต อาจสิหาออกง่ายกว่าเก่า เฮ้ เห็นปืนแบบนี้ เดาได้ไม่ยาก อะไรยังไง คว้าไปก่อน อัชวับ อุ้ย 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 ฉันบุกมาแล้วนะจ๊ะ ฉันอยู่ข้างบน พวกเราอ้อมมัน โอ้โห มันอ้อมมาแบบรุนแรง ยิง เอ้ย ตอนนี้ครับผมรู้สึกว่ามันสิซัมมอนหมู่มันออกมาแบบหลายโตครับ น่าจะเป็นยาม ยามในโรงหนังแห่งนี้ ที่มันคิดสิฆ่าคน ชึบ ยิงมัน โอ้โห ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน มันหลบหลีกเร็วมาก ชึบ ถ้าจะหลบหลีกเร็วขนาดนี้นะ ไปเป็นอุกกาบาตดีกว่าไหม ชึบ ยิง เอาละ ตอนนี้รู้สึกว่าเลือดมันสิเริ่มลดนิดหน่อยแล้ว โอ้โห ง่ายมาก เอาละ สิ่งที่บ่ง่ายก็คือตรงนี้ครับผม ซึ่งเขาจะต้องทำการหลบหลีกตรงนี้ มันสิมีแบบเหมือนเกมอีหยังวะ รายการอีหยังวะ ที่เป็นแบบเกมซ่าท้ากึ๋นหรือเปล่าทุกคน เป็นรายการไทยอะล่ะ เออ สิเป็นการกระโดดข้ามไปข้ามมาหม่องนี้ครับ คือแบบนี้ จะทันไหมเนี่ย จะทันไหมเนี่ย โอ้โห ทันอยู่ เอ้ย เลิศ เกือบแม่นบ่รอดครับผม ว่าหั้นนี่ เอาละ เข้ามาหม่องนี้ครับ รู้สึกว่าภายในนี้ครับ สิเต็มไปด้วยหม่องเก็บของ แล้วก็อันพวกป๊อปคอร์นอหย่างต่างๆนานานะครับเนาะ เอาละ มาทำการเก็บก่อนแล้วกัน จื๊บ เก็บยากแล้ววะ กระโดดแบบนี้ จื๊บ เออ ประตูนี้เปิดบ่ได้อะ โอ้ ตอนนี้รู้สึกว่าเฮากำลังหาทางออกแบบขะมักเขม้นอยู่นะครับเนาะ เฮ้ เฮาจะต้องขึ้นไปนี่แม่นบ่ หรือยังไง ทุกคนผมรู้ละ เฮาจะต้องขึ้นไปหม่องนี้ครับ เออ แล้วก็ไปกดหม่องนี้ครับผม อันนี้น่าจะเป็นประตูทางออก เฮ้ย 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 มีเวลาบ่ มีเวลาบ่ โอ้ย ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย โอ้โห เกือบไม่ทัน คันแม่นเฮามาบ่ทันอีกนิดนึงแล้วก็เฮาคงได้ติดอยู่นั่นแท้แน่นอน เอาละ จากนั้นครับผม เข้ามาหม่องนี้เรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าภายในบริเวณนี้ครับ จะเป็นห้องกล้องวงจรปิด ห้องควบคุมต่างๆนานา โอ้ มีคอมพิวเตอร์ มีเอกสารเต็มเลย แต่ว่าเฮาบ่ต้องสนใจพวกนี้ครับ สิ่งที่เฮาสนใจตอนนี้คือหาทางออก เอาละ เดี๋ยวขึ้นหม่องตู้นี้ก่อนเลยแล้วกัน ชึบ จึ๊บ โอเค เฮาสิไปฝั่งนี้ครับ อันนี้คือทำการไต่ขึ้นไปข้างเทิงเนาะ ทุกคนเห็นปุ่มกดโยกนี่บ่ อันนี้นะมันจะเชื่อมต่อกับประตูฝั่งนี้ครับ แต่ว่าเฮาต้องไปเก็บนี่ก่อน บ่รู้ว่าเก็บไปเพื่อหยัง แต่ว่าที่แน่เก็บเล่นๆ ซื่อๆ นี่แหละ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวมาดึงคันโยกก่อนเลยครับ ชึบ ดึงคันโยกนะฮะ ชึบ นี่ออกแรงนิดหน่อย ประตูก็เปิดแล้วครับผม และข้างหน้าเราครับ รู้สึกว่าจะเป็นห้องแบบท่อระบายอากาศอีกเช่นเคย แต่เต็มไปด้วยหนามแหลมอยู่ข้างล่างครับ เอาละ ขึ้นมาหม่องนี้ครับผม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น แล้วคือยังไม่ได้ทันตั้งตัว จึ๊บ อุ้ย เกือบไม่รอด บางหันนี้มีการแบบทรงโตกะระยะนิดหน่อย เอาละ เข้ามาหม่องนี้ครับ ห้องนี้ทางออกแท้แน่นอนบ่ เฮ้ย มันเป็นห้องบันไดขึ้นไปข้างเทิง โอ้โห ต้องบอกว่าแมปนี่เป็นแมปที่ยาวนานนิดหน่อยนะครับทุกคนนะ เพราะว่าภาพสวยแล้วก็จะได้ว่าเล่นลื่นบางมุม บางมุมก็แลกนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของแต่ละคน เอาละ ออกมาบริเวณนี้ครับ รู้สึกว่าเขาใส่เฮาทะลุไปนี่ครับผม โอ้โห ตกใจหมดเลย แล้วก็ทำการขุดหม่องนี้ครับผม อะจึบ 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 นี่เราจะเป็นผู้โดยสาร เขาเรียกว่าอะไรวะ ลูกค้าหรือว่ายังไงกันเนี่ย หรือว่าจะเป็นพนักงานเหมืองหิน <laughs> แต่ว่าก็ออกมาได้แล้วครับผม เย้ วู้ อันนี้ชื่อห้าง ชื่อโรงหนังชื่อว่าธีเตอร์นะครับทุกคนนะ เป็นโรงภาพยนตร์ที่แลดูน่ากลัวมาก เพราะว่าผู้จัดการเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นบ้าไปแล้วครับผม แล้วก็ รปภ. เนี่ยค่อนข้างที่สิกักขังคนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยให้เป็นซอมบี้กันเกือบหมดทุกคนครับ โอ้โห คันเฮาฮู้จั่งซี้นะ เฮาบ่เข้าไปแล้ว เห็นบ่ ถูกปิดกั้นด้วยแสงเลเซอร์ขนาดใหญ่ แล้วก็ยัง โอ้โห แม่สาวน้อยคนนี้ยังเต้นอยู่เลยเนี่ย ไหน อะชึบ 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 ฉันไม่ไปไหนหรอกค่ะ ฉันขอเต้นก่อนเลยนะคะ เต้นไปเถอะคนเดียว ฉันไม่อยู่แล้ว เอาละ จับรถได้ บึ้นไปเลยสิคะ นี่รถอยู่ตรงนี้ ชึบ เออ เลิศ ไปละเด้อบาดที่นี่ ชึบ จู้ ที่สำคัญคืออย่าพลาดเก็บ โอ้โห ป๊อปคอร์นไม่ได้แล้วก็ตกด้วย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้ย ตกอีกแล้ว คือมันตรงกลางดีๆ อะทุกคน นี่ ไปแล้วเด้อบัดนี้ จู้ โอ้โห เบิ่งดิ คันเฮาบ่ไปเร็วก็บ่โดดนี่เฮา บัดพอเฮาแบบไปช้าๆ นี่ก็หลุด หลุดลงนั่นแหละ เดี๋ยวมาลองเอาใหม่จักตั้งหนึ่ง เฮาสิทำการไปเลย เฮาสิบ่เอาป๊อปคอร์นแล้ว มา ถือแบบนี้ ต้องหลบหลีกแบบนี้ แบบนี้ มันก็สิกระเด้ง เบิ่งดู โอ้โห อะไรวะ บางทีมันอาจสิเป็นนำแบบบั๊กหรือเปล่า แบบนั้นแบบนี้นะครับนะ เดี๋ยวเฮาสิมาลองอีกจักตาหนึ่งครับ เพราะว่าเนี่ย บางทีแมปมันก็สิมีการบั๊ก เฮาก็สิอาจบ่กระโดดได้นะครับเนาะ ชึบ มันต้องกระโดดแบบนี้ไง ชึบ แบบนี้ นี่ มันสิกระโดดนี่ ได้ยัง ป๊อปคอร์นยังไม่ได้เลย โอ้ย มันไปเร็วกัน สิผ่านบ่มุมนี่ สิผ่านบ่นี่
2 hours later.
เอาละครับทุกคน ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ เพราะว่าจุดๆ เนี่ยเฮาเล่นบ่ผ่านจักเทื่อครับผม เล่นไปได้ทั้งเบิด 50 รอบ ก็บ่สามารถที่สิเอารถเนี่ยขึ้นไปบริเวณนี้ได้ หลังจากที่เฮาฝ่าหม่องสีแดงๆ นี่ไปนะครับเนาะ ถึงสิฝ่าไปได้ เวลาตำป๊อปคอร์นมันอาจสิมีการบั๊กเกิดขึ้นตกเลยครับผม แล้วก็หลังจากที่เฮาผ่านหม่องนี้เนาะ ผมสิสปอยเลยแล้วกัน ผ่านหม่องจุดๆ เนี่ย มันก็สิเป็นการปีนไต่เทิงตึก แล้วก็จะขึ้นไปเทิงตึกตึกหนึ่ง ก็จะเป็นจุดจบของแมปแบบนี้ครับ ก็สิบ่ได้มีอิหยังยาวๆ ไปอีกแล้ว หลังจากที่เฮาผ่านหม่องนี้ไปนะครับเนาะ ฉะนั้นดังที่ผมเล่นไว้ 50 ด่าน 50 เทื่อหม่องเนี่ย คือเล่นบ่ผ่านจักเทื่อ ก็คือเฮาสิบ่ไปแล้ว <laughs> บางทีมันอาจสิมีการบั๊กนิดหน่อยนะครับนะ โอเค จั่งใดก็ต้องปิดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไหนลองตาสุดท้ายสิ ชึบ มันยังไง นี่ละ จุดนี้ละครับผม มันสิไปบ่ค่อยได้ปานใดนะ ดูนะ เห็นไหม โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ